โมมีหันหม่องสีว่างแหละนี่ว้าวอันนี้คันนีนใช่ไหมจ้าสเกตเลยอร่อยไหมลองกินควาซังสโ,นโอนนี่ค่ะพี่น้องแวะมาซื้อผักกลับบ้านแวสเกติการ์ลีลาฟ้าอาลาก,ก้อนเคาะสแกีวค่ะ,ะก,ก้นะะกอน อันนี้โรงแรมตาวเอื้อสตาร์ทโฮเทลนะคะนาะ,ะ,นะ,ะงโรงแรมเก่าแก่อาหารเช้าอีสอีสอาริซีอีสนี่ค่ะร้านคาเฟ่ที่เรามากันนั่งกันนะคะนี่ค่ะพี่น้อง ได้มาซื้อผักกลับบ้านแว๊สเกดฮันลิลาฟ้าอลก้อนคอแกปิค่ก้อนแว๊สเกดฮัเยสเกนฮามอบไปสเกดเยสเกดฮัก้าสเกด25ต้นเดียวต้นกูเยมเกนเฮอีนอ้ยมันจะไนี่ฟรีเยอแค่พี๊ Propel. Er det løg? Vi har løg. Hvad skal jeg have den der? Ja, ja. Hvad er det her? Lilla eller? Ja, ja. Lilla den der? Ja, det jeg ikke, jeg mig, synes du? Fordi vi skal spise så fisk. Du har fisk i det. Ja, ja. Og Nino. Eller Lilla er også god, hva? Ja, ja. Det er godt. Ja, det er store, หาวิกพูดสิไอวีหาว่าเมีอนเต็นเดียร์อ๋อเต็นเดียว์ฮะน,น,นาสูา้อ่ะไหนรีมัยประมาณคอสเตเข้มาชูเท่าไหร่อ่ะอันนี้โรงแรมเตาเอือสตาร์นโฮเทลเนาะคะ่ะเนาะโรงแรมเก่าแก่ก็คือนี่ก็คือเป็นถนนคนเดินเนาะคะ่ะเนาะชนบทชนบทค่ะ ท่าเรือนี่เป็นถนนคนเดินค่ะตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกว่าเนาะเนาะร้านเสื้อผ้าร้านขายของก็เริ่มเปิดออเดลเนาะดีอิดนอดนายดัมเบอร

นี่ค่ะร้าน่าแฟที่เรามากันนั่งกันน่คะโอเคไปค่ะพี่นอวอันนี้คนิ้นใช่ไหมจ้าสเกเดอร์อร่อยไหมลองกินควาซังสกอน Skål kaffe. Har du set at den er for at de laver? Har du ikke fået den der? Har du ikke for den der? Oh. Man kan ikke have den nok. Den der vil hælde snegler. Den der vil hælde nok. Snegler. Skal den der være oh, det?